สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมารีวิวเจ้าตัวรีโมท G สามสิบ S นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือกล่องด้านนอกของมันนะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในกันนะครับ อันนี้เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับ หรือที่ใครยังไม่รู้จักนะครับ ก็เข้ามาลองดูมาเล่นได้นะครับ ก็แกะมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเงา ครับ ยู เอส บี อยู่ด้านหลังนะครับ ก็คืออยู่ในนี้นะครับ ต้องแกะฝาตรงนี้ออกมานะครับ อ่า จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าใครซื้อไปแล้วแล้วหา ยู เอส บี ไม่เจอนะครับ อ่า ถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้นะครับ รีบติดต่อแอดมินด่วนเลยนะครับ อ่า โอเค อ่า แล้วก็ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ให้เอาเสียบกับเข้ากับกล่องนะครับ ก็คือแอดมินจะ test กับกล่องรุ่นนี้นะครับ เอ็กซ์ เก้าหก Air นะครับ อ่า เสียบเข้าไปที่พอร์ตสีขาวก็ได้นะครับ อ่า ส่วน เจ้าตัว G สามสิบ S นะครับ จะใช้ถ่าน อ่า สาม เอ นะครับ ก็คือถ่าน สาม เอ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างถ่านนะครับ แอดมินก็ใส่ไป อ่ะ พอใส่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ปิดฝานะครับ พอเราใส่ถ่านไปแล้วนะครับ ก็จะใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะ ลองดู นี่นะครับ จะเป็นเมาส์หน้าจอนะครับ อ่า นี่ครับ สังเกตตรงนี้หน้าจอครับ มันจะมีเมาส์หมุนตาม หมุนตาม อ่า ที่เรา ชี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักตัวรีโมทกันก่อน ก็คือ G สามสิบ S นะครับ อ่า อันเนี้ยจะเป็นขึ้นบนนะครับ ก็คือเลื่อน เลื่อน cursor นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดเมาส์ก่อนนะครับ อ่า ปิดเมาส์ไปละ ก็คือ ขึ้นบนนะครับ ขึ้นบนก็กดตรงนี้นะครับ ก็คือปุ่มขึ้นบน อย่างเงี้ยครับ ลงล่างนะครับ ลงก็ลง อย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเรากดขวานะครับ มันก็คือสังเกต cursor สีฟ้าบนจอนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่คือกดซ้ายนะครับ กดขวาครับ อ่า ถ้ากดลงก็ลง นี่นะครับ ขึ้นบนลงล่างครับ สมมุติถ้าได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็กดโอเคได้เลยนะครับ อย่างเช่นเราจะเข้า ไฟล์เบราว์เซอร์นะครับ ก็กดโอเคได้เลย ปึ๊บ แล้วมันก็จะสั่งการไปที่ กล่อง Android นะครับ อ่า อ่า ย้อนกลับยังไงนะครับ ย้อนกลับก็คือกดลูกศร วงกลมตรงนี้นะครับ คือปุ่มนี้ อันนี้คือย้อนกลับนะครับ ส่วน อ่า ถ้าเข้ามาแล้วก็คือ จะออกไปหน้าหลักเลยก็กดรูปบ้านเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะออกมาหน้าหลักเลย อ่า ก็คือหน้านี้ครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็น volume นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า แล้วมันจะมีสถานะบอกตรงด้านขวามือนะครับ อ่า เพิ่มเสียงลดเสียง อันนี้ก็คือปิดปิดเสียงเลยนะครับ อันนี้ปิดเลย ก็คือปิดไม่ให้เปิดเสียงเลยนะครับ อ่า โอเค อ่า ต่อไปนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ ฟังก์ชันลูกศรที่เป็นวงกลมแล้วก็มีลูกศรชี้อยู่นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันเมาส์นะครับ พอเรากดปุ๊บ อ่า มันจะเมาส์มันจะลอยอยู่บนหน้าจอนะครับ เหมือนเหมือนที่เราขยับมือไปไปมามาเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวแอดมินทำให้ดู อ่า อย่างเงี้ย ถ้าเราจะ อ่า ก็เข้า Google Chrome ใช่ไหมครับ เราก็กด อ่า เอาเอาลูกศรไปชี้นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย โอเคบนรีโมทก็คือตัวนี้นะครับ อ่า ลองดู นี่นะครับ ปึ๊บ มันก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้เลยนะครับ อ่า โอเค อ่า ฟังก์ชันต่อไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวแอดมินกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ ไปที่บ้าน ปึ๊บ กลับมาหน้าหลักแล้วจะเป็นหน้านี้นะครับ อ่า ส่วนใคร อ่า ชอบติดปัญหาในเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ อ่า ก็คือการสั่งงานด้วยเสียงของรีโมท G สามสิบ S นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บ อ่า พอเรากดปุ๊บนะครับ มันจะชอบมาเด้งเป็นหน้านี้นะครับ ลูกค้าครับ อ่า ถ้าของใครเป็นหน้านี้นะครับ อ่า แอดมินแนะนำให้กดการตั้งค่าสีน้ำเงินตรงข้างล่างก็คือตรงนี้นะครับ อ่า การตั้งค่าครับ อ่า แล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ให้กดตั้งค่าตรงนี้นะครับ พอเรากดปุ๊บมันจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ครับ อ่า หรือไม่ก็กดไม่มีก่อน อ่า มาหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้กดตรง Google นะครับ กดตรงนี้จะไม่ได้นะครับ ตรงวงกลมมันไม่ไม่ได้นะครับ ลูกค้าก็กดข้างหลังได้เลย ก็คือกดช่องนี้ อ่า บรรทัดนี้ ให้มันขึ้นมาเป็น อ่า นี่นะครับ ปึ๊บ เราก็กดตกลงครับ ให้มันเป็นติ๊กถูกสีเขียวตรงนี้นะครับ อ่า โอเค จากนั้นก็กด แบ็กกลับได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ออกไปที่หน้าหลักได้เลย อาจจะเป็นหน้านี้นะครับ จากนั้นก็ลองดูนะครับว่ามันจะได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวแอดมินลองกดรูปไมค์นะครับ บนหน้าจอ นี่นะครับ ก็คือไมค์ตัวนี้ อ่า สั่งเลยนะครับว่า Open Google Open Google อ่าเอาใหม่นะครับ กดใหม่กดใหม่ อ่ากด ไมค์นะครับ ก็จะเป็น Open Google อ่าส่วนใครที่กดแล้วมันเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือเด้งมาเป็นหน้านี้ก็กด อ่าโคมตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะโชว์สถานะอ่าแอปของเราที่เราเคยลงไว้ก็เป็นพวก ไอ อี พวกอินเทอร์เน็ต พวก Google Chrome พวก อ่า Google ต่างๆนะครับ มันจะโชว์ขึ้นมา แต่อันนี้ของเรามีแต่ Google Chrome ครับ เราก็เลือก Google Chrome อ่าแล้วก็กดทุกครั้งก็ได้หรือเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ อ่าโอเคเนาะเดี๋ยวก่อน อ่านี่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย อ่าหรือว่าจะค้นหาด้วยเสียงก็ได้นะครับ อย่างเช่นกดตรงนี้นะครับ กดลิงก์นะครับ แล้วก็กด ไมค์ตรงด้านบนขวานะครับ ก็คือบนนี้นะครับ อ่ากดปึ๊บ แล้วก็ ถึงหน้านี้แล้วก็อนุญาตนะครับ Smoothbox TV อ่าอย่างนี้ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่าเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบนะครับ อ่ากดที่ไมค์อีกรอบนึงครับ อ่า Android ที วี Box Shop ก็รอสักครู่เดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้าที่เราสั่งไปนะครับ อ่าพอมันค้นหาได้แล้วมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ อ่าเราก็จากนั้นเราก็เอาเมาส์ที่เราเสียบไปนะครับ ก็กดใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือแบบนี้ครับ อ่าก็เลื่อนดูนะครับ อ้าวอันนี้มัน อ่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อร้านของเรานะครับ ในระบบ SHOPEE นะครับ ลองลองดูนะครับ จะมีอยู่ อ่าโอเค อ่าปิดท้ายนะครับ ส่วนคนไหนที่ อ่ากดแล้วสถานะเป็นสีเขียวนะครับ แสดงว่า ตอนนี้ยังใช้กับกล่องได้นะครับ สถานะ ไฟสีเขียวครับ จะใช้ได้ทั้งหมดเลยของทุกฟังก์ชันนะครับ แต่ถ้าคนไหนกดแล้ว เป็นไฟกระพริบสีแดงเหมือนเหมือนในคลิปนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะไม่สามารถกด สั่งงานด้วยเสียงหรืออะไรได้นะครับ ถ้ากดแล้วก็จะเด้งเด้งมาเป็นหน้านี้นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนก่อนนะครับ อ่าก็คือ จะเปลี่ยนสถานะจากไฟสีแดงนะครับ ให้เป็นไฟสีเขียวนะครับ ก็กดไปที่อ่าตรงปุ่มทีวีนะครับหนึ่งครั้ง อ่าเดี๋ยวเราลองดูก่อน อันนี้เป็นไฟสีแดงนะครับ อ่าเรากดปุ่มทีวีหนึ่งครั้ง กดปุ๊บ อ่าแล้วเราก็ลองกดอะไรก็ได้ในสักตัวหนึ่งดูก่อนว่าสถานะไฟเป็นอะไร อ่าต้องให้ไฟสถานะเป็นสีเขียวนะครับ ถึงจะใช้งานฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ อ่า ของเจ้าตัว G30s นะครับ อ่าปิดท้ายนะครับ ถ้าอ่าซื้อไปแล้วติดปัญหาการใช้งานตรงไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงแอดมินขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ